กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุขคนครับมื้อนี้หลอดมาสรุปผลบั้งไฟขนาดทหนึ่งทสองทสามนิ้วบางส่วนนะครับ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บั้งที่ หนึ่ง มหาอุดนะครับขนาดทสอง สามสิบห้า ห้าสิบนะครับราคาต่ำๆนะครับได้สองร้อยห้าสิบคะแนนเจ้าหมวกนะครับ <laughs> กินบ่ได้นะครับบั้งที่สองเทพมหาขนาดหนึ่งนิ้วนะครับเก้าสิบเพียงสองร้อยได้หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สามสราชวงศ์ขนาดทสองเพียงห้านะครับปลายสามร้อยนะครับได้สามร้อยสามสิบแปดคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สี่เขาพระวิหารขนาดทสอง หกสิบ เจ็ดสิบได้สี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ห้าเพชรไผ่เงินขนาดทสอง ห้าสิบห้าเบอร์เดียวได้สามร้อยสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่หกปลายตาลนะครับขนาดหนึ่งนิ้ว สิบห้า สามสิบห้าได้หนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่เจ็ดทัศวรรณนะครับขนาดทสองนะครับแปดสิบ เก้าสิบได้สองร้อยหกสิบแปดคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่แปดวรชัยขนาดทสองนะครับแปดสิบ แปดสิบห้าได้สามร้อยห้าสิบสามคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่เก้าเทพสมพรนะครับบูมาแล้วนะครับเทพสมพรนะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบห้า เก้าสิบนะครับผมที่รี่เลยนะครับได้สามร้อยสี่สิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบเมืองแสนนะครับขนาดทอสอง ห้าสิบห้า หกสิบได้สองร้อยสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบเอ็ดแจ็คขนาดทอสองนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้สามร้อยสี่สิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบสองสวนหมานะครับขนาดตอนหนึ่งนิ้วนะครับสิบ สามสิบห้านะครับได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับราคาสูงลิบเร็วนะครับบั้งที่สิบสามกุชินาไล่ขนาดทอสอง เก้าสิบ เก้าสิบห้าได้สามร้อยหกสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบสี่ลูกค้าลูกคำบ่อนะครับขนาดทอสอง หกสิบ หกสิบห้าได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบห้าน้องยาย่าขนาดทอสองนะครับหกสิบห้าเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบหกต้นคนดีนะครับขนาดทอสอง หกสิบ เจ็ดสิบได้สองร้อยหกสิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สิบเจ็ดกะทิทองคำนะครับมื้อนี้ไอกะทิก็ไปนะครับหกสิบ เจ็ดสิบได้สองร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับลุงหลอดกำนะครับบั้งนี้แต่กำบ่ติดบ่ไผเหรียญนำนะครับลุงหลอดอ่ากะว่าสิกำในราคาเจ็ดแปดนะครับ <laughs> บั้งที่สิบแปดชัยหนองฮีนะครับขนาดทอสอง แปดสิบเพียงสามร้อยได้สามร้อยสามสิบแปดคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบเก้าเคยน้องตะมะขนาดทอสอง แปดสิบห้า เก้าสิบห้า สามร้อยเจ็ดสิบคะแนนผ่านคักผ่านแน่หวานจ้วยจ้วยนะครับบั้งที่ยี่สิบอั้งเจริญขนาดทอสอง เจ็ดสิบห้า แปดสิบห้าได้สามร้อยห้าสิบแปดคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดน้องชีต้าขนาดทอสอง หกสิบเบอร์เดียวได้สี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสองทรัพย์อุดมขนาดทอสองนะครับเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สองร้อยหกสิบสามคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสามโชคประกาศสิทธิ์นะครับขนาดทอสอง หกสิบ ห้าสิบ หกสิบได้สองร้อยแปดสิบแปดคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ยี่สิบ สี่นะครับน้องเบลยิ้มหวานขนาดทอสองแปดสิบเก้าสิบได้สามร้อยสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบห้าน้องก้อนน้องกันนะครับขนาดทอสองเจ็ดสิบห้าเบอร์เดียวได้สามร้อยพอดีผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ยี่สิบหกลายไทยขนาดทอสองเก้าสิบเพียงสามร้อยได้สามร้อยพอดีเจ้านะครับเจ้าหมวกนะครับบั้งที่ยี่สิบเจ็ดนะครับม่นสวรรค์ขนาดทอสองแปดสิบเพียงสามร้อยได้ร้อยเจ็ดสิบแปดคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบแปดเทพมหาขนาดทอสองแปดสิบแปดสิบห้าได้สองร้อยหกสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเก้าราชวงศ์สราชวงศ์ขนาดทอสองอ่ะร้อยห้า สามร้อยห้าวิถึงสิบวินะครับห้าวิสิบวิราคาได้ก็เอาไปอยู่ครับได้สามร้อยเจ็ดสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สามสิบปูดงบางขนาดทอสองแปดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สามสิบเอ็ดบ้านแต้ขนาดทอสองห้าสิบเบอร์เดียวได้ร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบสองบ้านเต่าใหญ่ขนาดทอสองเจ็ดสิบห้าแปดสิบได้สองร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับกลายเป็นเต่าหน่อยไปทันทีนะครับบั้งที่สามสิบสามทรัพย์มงคลขนาดทอสองหกสิบหกสิบห้าได้สองร้อยหกสิบห้าคะแนนเจ้าหมวกนะครับบั้งที่สามสิบสี่ปุยเมฆขนาดทอสองนะครับเก้าสิบเพียงสามร้อยได้สองร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบห้าน้องพรีมขนาดทอสองเก้าสิบห้าวินะครับเก้าสิบกับสามร้อยห้าวิได้ร้อยสี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบหกทำภูมินะครับขนาดทอสองหกสิบเจ็ดสิบได้สองร้อยหกสิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สามสิบเจ็ดซอเล็กขนาดทอสองหกสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยห้าสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สามสิบแปดเจ๊หมวยขนาดทอสองเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าได้สามร้อยแปดสิบสองคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สามสิบเก้าซุปเปอร์แจ็คขนาดหนึ่งนิ้วนะครับแปดสิบเก้าสิบได้ร้อยหกสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบอนันตชัยขนาดทอสองนะครับหกสิบห้าเจ็ดสิบห้าได้สามร้อยแปดคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สี่สิบเอ็ดเพชรลำพูนขนาดหนึ่งนิ้วนะครับแปดสิบเพียงสองร้อยนะครับได้สองร้อยสี่สิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สี่สิบสองแจ็คขนาดหนึ่งนิ้วนะครับแปดสิบเก้าสิบได้ร้อยเก้าสิบห้าคะแนนผ่านห้าวินะครับโอ้โหสามบั้งสุดท้ายผ่านรวดนะครับผมอ่ะหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ